กราบสวัสดีท่านผู้ชมคนดูที่น่ารักของพี่บังนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสาวถ้ำนะฮะเป็นเกมยอดฮิตนะติดกระแสมากเลยฮะตอนนี้นะหลายคนก็รู้จักนะฮะ แต่วันนี้เรามีสูตรเคล็ดลับดีๆมาบอกกันนะผม มาหลายคนถามพี่บังนะฮะว่าพี่บังเล่นช่วงเวลากี่โมงนะฮะ วันนี้นะฮะพี่บังเล่นช่วงเวลา6 โมงเช้านะผมเราเปลี่ยนเวลามาฮะพอดีพี่บังเพิ่งกลับมานะฮะจากโรงอ่างนะฮะเราไปต่อฮะทุกคนเปิดนี้ฮะ161 บาทนะอะไรปุยฮะ ฝากติดตามฝากเชียร์ช่องพี่บังหน่อยนะแล้วเราก็จะทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูทุกวันกันนะผม มาหน่อยฮะ อะไรปุยฮะเปิดนี้แหละฮะเห็นไหมฮะช่วงเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ แถมในเกมก็จะมีบอกสูตร AI ให้เราด้วยนะผม ลองเข้าไปดูกันได้นะฮะมา วันนี้นะฮะเวลา6 โมงนะฮะ เปิดนี้ 1,228 บาทนะเราก็ไปต่อหาทุกคน เรามีสูตรดีๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าสูตรนี้จะใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะเปิดล้างหน้าเบ็ด5 บาทไปก่อนนะ10 ทีนะวันนี้นะฮะ เราไปต่อฮะ ขอให้ไหลนะฮะ ไหลปุยฮะจัดปุยฮะมาเฮ้ยสีแดงมาแล้วฮะทุกคน วายมาก่อนฮะ เรียบร้อยฮะเปิดนี้ 2,574 บาทนะอะไรปุยฮะ เอาเรื่องฮะทุกคน เข้าเบ็ด5 บาทนะฮะ วันนี้เบ็ด5 บาทเข้านะฮะทุกคน นอกไหลดีนะฮะวันนี้นอกไหลดีนะฮะทุกคน เปิดนี้ 2,601 บาทนะฮะ เอาว่ะ เอาไงดีฮะ ลองซื้อแค่เบ็ด10 บาทพอเนาะอย่างน้อยเราก็ได้กำไรแล้วฮะวันนี้ อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้กำไรไปแล้วฮะ ซื้อแค่นี้พอฮะเราอย่าไปหวังเยอะนะฮะเล่นกับพี่บังนะฮะ เราไม่ได้แบบว่าวู่วามนะฮะทุกคน เวลาได้เราต้องมีเทคนิคนะฮะ ต้องเปลี่ยนเกมนะฮะเราอย่าไปอยู่เกมเดิมนะฮะมันจะดูดเรานะผมเอ้ยสวยงามฮะเปิดนี้768 บาทนะเราไปต่อฮะ เอมาเต็มหน้าขอเอขอเอฮะเอมาเอลงมาสวยงามผมเปิดนี้10,000เจ็ดเป็ดยุ่งละเตี่ยเปิดนี้10,000นะ เอาเรื่องฮะทุกคนวันนี้นะฮะช่วงเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะฮะพี่บังบอกไว้ก่อนนะฮะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปเล่นได้นะฮะ ตามได้นะฮะในกลุ่มเทเลแกรมของพี่บังนะฮะทุกคน เคล็ดลับดีๆนะฮะ เปิดนี้13,813 บาทนะทุกคน เอาเรื่องนะฮะทุกคน ไปต่อฮะ บางทีนะสาวถ้ำนะถ้าโอกาสเขาไหลนะทุกคนนะฮะ พี่บางสังเกตหลายรอบนะถ้าวันไหนตัวแดงหน้าตัวหน้าสีแดงมาเยอะนะฮะเต็มตัวได้เลยฮะทุกคน โอ้โหเมื่อกี้นะฮะเอเต็มหน้าเลยฮะทุกคน13,000ฮะ เฮ้ยฟรีในฟรีอีกไหมฟรีในฟรีไหมฮะหยุด โอ้โหไปต่อฮะ เนี่ยฮะเรียบร้อยนะฮะเขาไม่จ่ายแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมฮะ มันมารอบเดียวนะฮะทุกคนไม่ใช่ว่ามันจะแบบว่ามาหลายรอบนะฮะพี่บางสังเกตหลายรอบแล้วนะฮะ พอแล้วผมวันนี้นะฮะสำหรับสูตรของพี่บางนะฮะเปิดล้างหน้า bet 5 บาทไปก่อน10 ทีครับผมเราก็ซื้อ free spin นะฮะ bet 5 บาทก็เข้านะครับผมเล่นน้อยพอครับผม เราอย่าไปวู่วามนะฮะ สำหรับนี้พี่บางต้องขอตัวลาพี่ๆน้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ